ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครสวรรค์เขต 3 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลหนองบัว เทพวิทยาคม ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลหนองบัว เทพวิทยาคม มีผู้บริหาร2ท่าน ได้แก่ 1. นายประทีปทับทิมศรี ผู้อำนวยการสถานศึกษา 2. นางสาวหนึ่งฤทัย โฉมอินทรีย์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าราชการจำนวน 48 คน ครูอัตราจ้าง 10 คน และลูกจ้างประจำเจ้าหน้าที่อื่นๆจำนวน 2 คน ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,188 คน จากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา โรงเรียนอนุบาลหนองบัว เทพวิทยาคม มีมาตรการด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส และความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านคุณภาพการศึกษา และด้านประสิทธิภาพ ดังต่อไปนี้ 1. ด้านความปลอดภัย 1.1 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ทางโรงเรียนอนุบาลหนองบัว เทพวิทยาคม ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาด ตามหลักการทั้ง 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้ม สำหรับสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด 1.2 ด้านความปลอดภัยในการคมนาคม ทางโรงเรียนมีครูเวรอยู่ประจำทุกประตู ซึ่งดูแลการเข้าออกของรถ และยังได้รับความอนุเคราะห์จากตำรวจจราจร ซึ่งมาให้บริการบริเวณหน้าโรงเรียนเป็นประจำทุกวัน 1.3 ความปลอดภัยด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โดยโรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย ซึ่งเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน 1.4 การสร้างภูมิคุ้มกัน การรู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยีในโรงเรียน โดยมีการสอนและประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกัน การรู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยี ทั้งภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียนในกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้า และกิจกรรมแนะแนว เป็นต้น 2. ด้านโอกาสและความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา Screening Learning Loss ด้านร่างกายจิตใจ อารมณ์ และสังคมของนักเรียน โดยโรงเรียนมีการแก้ไขปัญหาความรู้ถดถอย ตั้งเป้าหมายต้องไม่มีนักเรียนออกกลางคัน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยออกแบบการเรียนรู้ให้เหมาะสม เช่น กิจกรรมสอนซ่อมเสริม สอนชดเชย หรือกิจกรรมเพิ่มเติมความถนัดตามความสนใจ เพิ่มความรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง เพื่อสร้างสำนึกของความเป็นไทย รักในความเป็นชาติไทย โดยจัดการเรียนรู้ตามความพร้อม และความเหมาะสม ในแต่ละบริบทพื้นที่ เป็นต้น มีการวัดประเมินผล และติดตามผลการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ 2.2 กิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมพาน้องกลับมาเรียน ลดอัตราการออกกลางคัน โรงเรียนมีกิจกรรมเยี่ยมบ้านทุกภาคเรียนเป็นประจำ มีกิจกรรมพาน้องกลับมาเรียน ลดอัตราการออกกลางคัน โดยการเช็คชื่อนักเรียนทุกรายวิชา เมื่อพบปัญหาการไม่มาโรงเรียนติดต่อกันหลายวัน ทางโรงเรียนมีการติดตามนักเรียน โดยการส่งหนังสือตามนักเรียน การลงพื้นที่ไปสอบถามปัญหาถึงบ้านนักเรียน เพื่อหาทางแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน 2.3 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นระบบ ทำให้เข้าใจนักเรียนเป็นรายบุคคล ทั้งนิสัยและชีวิตความเป็นอยู่ รวมถึงมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ปกครองโดยตรง สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ปกครองไว้วางใจ ในการนำผู้เรียนมาอยู่ภายใต้การดูแลของครู ผ่านการเยี่ยมบ้านนักเรียน ที่สำคัญ เพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือนักเรียนที่อาจมีปัญหาในด้านต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมและทันท่วงที อีกทั้งยังเป็นการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองและชุมชน ให้ช่วยกันเฝ้าระวัง และมีส่วนร่วมในการแจ้งเหตุความไม่ปลอดภัย 3. ด้านคุณภาพ 3.1 การนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ในชั้นเรียน โรงเรียนมีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาทุกปีการศึกษา เพื่อให้พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลง และเพื่อพัฒนานักเรียนให้เต็มศักยภาพ 3.2 การจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ Active Learning โดยโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ Active Learning ช่วยให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข มีทักษะการคิด ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้เร็ว และนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ ป้องกันเด็กนักเรียนหลุดออกจากระบบทางการศึกษา 3.3 Soft Power โรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม มีการนำครูที่เป็นปราชญ์ชาวบ้าน เข้ามาเป็นต้นแบบให้เด็กได้เรียนรู้ รวมถึงการนำเอกลักษณ์การละเล่นพื้นบ้านของไทย ให้เด็กได้เข้าถึงและต่อยอดวัฒนธรรมของชุมชนตนเองได้ เช่น การละเล่นนางไทร นางด้ง นางช้าง เป็นต้น 3.4 การวัดประเมินผลในชั้นเรียน โรงเรียนมีรูปแบบวิธีการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ต้องคำนึงถึงความพร้อมของผู้เรียนและผู้ปกครอง ใช้วิธีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาประยุกต์ใช้ในการวัดและประเมินผล ลดความเครียดจากการทดสอบของผู้เรียน โดยการปรับรูปแบบวิธีการวัดและประเมินผล ให้มีความหลากหลาย ปรับเปลี่ยนรูปแบบของข้อสอบให้มีความน่าสนใจ และสร้างบรรยากาศเชิงบวกของการทดสอบ 3.5 แผนพัฒนาสมรรถนะของครูและผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีโครงการส่งเสริมระบบพัฒนาบุคลากร ซึ่งมีกิจกรรมย่อย เช่น กิจกรรมพัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยี การผลิตและจัดหาสื่อการสอน กิจกรรมศึกษาดูงาน กิจกรรมการอบรมพัฒนาตนเอง ทั้งรูปแบบออนไลน์ และรูปแบบออนไซต์ 4. ด้านประสิทธิภาพ 4.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ทางโรงเรียนมีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยการจัดกิจกรรม สิ่งอำนวยความสะดวก จัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม ที่ส่งเสริม สนับสนุน และช่วยเหลือผู้เรียน ให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข และเป็นผู้เสริมแรง ชี้แนะแนวทางให้ผู้เรียนได้ศึกษา แสวงหาความรู้ คิดวิเคราะห์ ปฏิบัติ และค้นพบคำตอบได้ด้วยตนเอง 4.2 เว็บไซต์ และสื่อประชาสัมพันธ์ของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม มีเว็บไซต์โรงเรียน Facebook โรงเรียน และไลน์กลุ่มของห้องเรียน เพื่อเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลของสถานศึกษา 4.3 SAR ปีการศึกษา 2564 และค่าเป้าหมายในการพัฒนาปีการศึกษา 2565 โรงเรียนมีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี และปีการศึกษา 2564 ได้จัดทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่าเป้าหมายในการพัฒนาปีการศึกษา 2565 โรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 4 ปี ปีการศึกษา 2564 ถึงปีการศึกษา 2567 เพื่อเป็นค่าเป้าหมายในการพัฒนาสถานศึกษาต่อไป โรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่มาร่วมนิเทศติดตาม การดำเนินงานตามนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ขอบคุณค่ะ